ดึงไปไกลแล้วครับผม อุ้ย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 ตึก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  ไปยัง โอ้ย โอ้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 ที่ครับนั่นติด โอ้ย อ่ะ 来た。กราบสวัสดีนะที่มาหาอยู่หากินทุกท่านนะครับผมมื้อนี้ก็ ออกหมายมาลงเบ็ดโฟมนะครับนั่นนะครับมืดค่ำก่อนพอดี <laughs> ลงได้10กว่าหลังนะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮามายามน้ำกันนะครับ นี่ไม้นะครับผมบ่เคยมาเที่ยวดอก นะครับ มาลงไว้ลองเบิ่งนะครับผม อาเทียมีปลาลงปลาไหลนะครับ <laughs> โอเคครับรุ่นกันยังมื้อเช้าครับผมลงไปแล้ว10กว่าหลังนี่แหละมืดก่อนนะครับผมบ่ได้ถ่ายให้นาๆรับชมเดี๋ยวมารับชมน้ำกันตอนเช้านะครับผม ครับผมก็กลับสวัสดีนาๆยามสายๆนะครับผม <laughs> ตื่นสวยอีกแล้วครับมายามเบ็ดโอ้ เพื่อนออกบ้านมาตกปลาหาอยู่หากินกัน เต็มแล้วครับผม ออกบ้านสวยครับ <laughs> โอเคไปเอาไป ลุ้นผลงานนำกันครับผม ที่มีแต้มมีโตบ่ นก อันนี้ก็ เป็นนก เปลิกังนะครับผม เจ้าของเพิ่น ตายแล้วมันก็ยังเฝ้าอยู่นี่นะครับ คนญี่ปุ่นก็หาปลาหาหยังมาให้มันกินนะครับ <laughs> あれ食べたんですか？
え？
魚食べた？
いや、今、山下さん取りに行ってらっしゃるんです。
あ、待ってる？
うん。どこですか、お国は。
<laughs> タイです。
あ、そうですか。
<laughs>
私、バングラデシュ知ってるから。
ああ。
うん、だからちょっと感じがね、聞いてみようと。そうですか。うん。
<laughs> かわいい。
かわいいでしょ。
はい。
うん。
名前なんですか？
ガー君、
ガ
ガー君、ガー君。
ガ君。
うん。
ああ。
へへへへ。
ガ君。
ガー君。ガー君、今日は来るよ。
<laughs>
人がいっぱい来るからね。ね。ね。人がいっぱい来るよ。
魚取れるかな？これ。นี่นะครับนั่นนะ เอ๊ะ โอ้ ほら โอ้ย นี่ดึงนะครับ น้ำมันลึกนะครับผมไม่กล้าลง <laughs>
ของ ต้นบัว เดี๋ยวผมหาใหม่มาเคลียร์ ใส่ของหากบัว ดึงเลย ใช่ดีเนาะ ผมว่ามันของหักบัวข้างล่างมันมาไม่ได้ครับ
เฮ้ย มันติดอหย่างเลย <laughs> มันฟังภาษาคนหูเรียงผมด้วย ไม่มีอะไรนะครับผมโอ้ย ดึงไปสักไกล ก็ใส่ไว้ก็10 กว่าหลังนะครับ จะคิดมีแต่มีตัว เฮ้ย ここあるかな。
たまに来るんですか？
はい、たまに来ます。よいしょ。
帰ってこないね。
よし。โอ้นี่ดึงครับ ดึงโฟมผมไปไกลเลยครับ โอ้ยดึงดึงดึง โอ้ยอย่าไป ไปอย่างน้อยนะ ไม่ยังผลครับ <laughs> นี่ไกลเลย เฮ้ย บนไหนเทียบยาวเลย ดึงครับผมลงไปพี่เลยโฟมผม ดึงไปไกล น้ำลึก เปียกอีกแล้ว อยู่บ่เนาะ ดึงไปของซื้อผมว่าบ่ตึงบ่หยังนะ ดึงไปของหัก
うん。
あ、来た。โอ้ ปลาข่อยบ่ เสียบปลดออกได้ไหมปลดได้ปลดได้ กักครึ่ง <laughs> これ食べますか？
あ、魚だ。
魚。 <laughs>
ね、タイっていうのは豚肉食べていいんですか？
豚肉？
うん、バングラデシュはダメなんですよ。
ああ、
なんか聞いて。
タイは食べる。
はい、あ、食べる。
はい。
そうです。
でも、イスラムは食べないかな。
そうですか。
でも、
日本はどうですか？
まあ、
やっぱ
綺麗ですね。
ね。
<laughs> 日本はどこでも綺麗です。 <laughs>
あ、そうか。
はい。これ何魚ですか？
なんだろう。
<laughs> 船じゃないでしょ。
ガク、すごい。
ガクン。
ガクン、ガクン、ガクン。
<laughs> เป็นปลาไนนะครับ
おいで、おいで。
โอเค แต้มแรกเขาここ一個あるけど、 <laughs> でもなくなった。 <laughs> ลงไว้หมองนี้อันนึงนะครับแล้วน่าหายครับ หายครับหลังนึงอยู่นี่ครับ
あ、そうなの。
<laughs> โอเคเดี๋ยว เอาไปเบิ่งทางพุ่นครับเหลืออีกทางพุ่น อ๋อยังเหลืออยู่นี่สองหลังครับ นี่บ่เห็นห้อยดึงคือสิบ่มีโตเนาะ
やっぱないのかな。
เอ้ยสายงานเตะ อะไร ขาด ขาดเด้งเด้ นั่นน่ะ สายหลีดนั่นนี่ โอ้ โอ้ปลาอหย่างวะ ปลาไหลบ่ ขาดได้ยังไงวะ โอ้ นี่บ่มีอิหยัง ดึงไปของซื้อ งวดที่แล้วนะครับผมมาใส่ได้ปลากดหินนะครับโอ้ยกลับไปกินย่างแซ่บนะครับนั่นน่ะ ก็อยากได้ไปกินอีกนะครับผมมัน คล้ายๆปลากดบ้านเฮานะครับปลากดหินนี่ เนื้อมันแน่นดีครับ แต่ปลากดหินบ้านเฮามันตัวน้อยเนาะอยู่ญี่ปุ่นตัวใหญ่นะครับ โอ้ กินย่างแซ่บเลยครับ ฟังพุ่นครับ เห็ดลาบบ่นี่ครับนั่นน่ะ คล้ายๆเห็ดลาบแท้ ครับ บักหลายเลย เห็ดลาบบ่ ขี้ไข่น้ำ ก็ว่าสิลงนะครับลง แต่มันหักหกโพดครับนั่นน่ะ แล้วก็อีกอย่างก็คำแล้วนะครับลงบ่ทันครับ มาคำโพดครับ เฮ้ย มีดึง นี่ก็สิเอาบ่ได้เด้นี่ครับผมว่า โอ้ยพุ่น ดึงไปไกลแล้วครับพุ่น อุ้ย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 ตึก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  ไปยัง โอ้ย นั่นน่ะ ตะพาบครับ ติดตะพาบครับ โอ้โหย โอ้ย ตะพาบ ยังไง เฮ้ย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  ผมย่างเบียวคีบมาปลด ผมบ่กินอยู่แล้วนะครับผมถ้าแม่นทั้งเวียดนามทั้งนั้นเขากินนะครับ เดี๋ยวผมย่างไปเอาครีมอยู่รถครับผมลืม โอเคมา โอ้ย ติดแต่แนวมันบ่อยากได้เนาะ ครับนั่นนะโอ้ ตายแล้ว เฮ้ยไม่ชิปปดออกให้ ป๊าดกลืนเลยครับกลืนเบ็ดเลย ตายแล้ว นี่ปวดจังใดวะนี่ เป็นตาย่านแต่ <laughs> นี่สัวผมบ่นี่ กัดอีหลี โอเค ปลดเรียบร้อยครับนั่นน่ะ ไป <sighs> เด็กแต่แนวไป อยากได้เนาะ หลังนี้มันถืออีกสักบ่ <laughs> โอ้แตนครับ แตนครับนั่นน่ะ ดึงขึ้นกันครับหลังนี้ โอ้ น้ำลึกครับ ค่อยลงค่อยๆลง อุ้ย เงียบไม่ซีรีเลย <laughs> ดึงไว้เลย คนไทยบางคนเพิ่นก็กินนะครับตะพาบนี่ แต่ผมปล่อยดีกว่านะครับ <laughs> บ่ไปฝากผู้ใดดอก หลังหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ก็มี โอ้หมากบัว เป็นคนญี่ปุ่นลุงคนญี่ปุ่นแล้วว่ามีปลาคอนะครับอยู่นี่ บ่รู้มันกินเบ็ดทั้งบ่ โอ้โหลากไปอีกแล้ว ลากไปใส่ บ่กล้าจกกันย้อนย่านพ่อตะพาบพ่อเต่าคือเก่านี่นะครับนานามันโอ้อันตรายครับ เอา ดึงขึ้นฟัง อ้าวเต่าอีกแล้วครับ <laughs> หมานแต่เต่าเลยเนาะ นี่ครับ โอ้ย ดึงขึ้นฟังมาเลย มีแต่แนวเดียวดึงขึ้นฟังครับ ที่ไปคิดว่ามันปลาไหลครับมีแต่เต่าครับ <laughs> ยังวะ ใส่เอาปลาเลยบ่ได้มาใส่เอาเต่า ไป จากหลังแล้วนี่บ่ได้นับ โอ้คือสิหมานแต่เต่านะครับนั่นนะคือสิบ่ปลามากินหรอก ลงเบ็ดบ่ได้อีหลีครับญี่ปุ่น เต่ามันหลายครับผม สงสัยต้องหาวิธีใหม่ละ ว่าสิได้เฮ็ดคลิปง่ายๆนะ <laughs> เอ้ย บ่ไหวบ่ไหวพอได้เต่าครับ โอ้มาแล้วอาหารนก หลังนี้ลากครับ อุ้ยครีมตก อู้ อู้ น้ำกระเพื่อบเลย ลากไปของตัวอีกซะเนาะ เอา โอ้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 ติดครับนะติด โอ้ยปลาตะเพียนครับ อุ้ยอุ้ย โอ้โห หลุดไปแล้ว โอ้ เฮ้ย ปลาตะเพียนใหญ่ไหม เสร็จเลย เสียดาย นี่คือสิบ่มีหยังนะครับมันเป็นเปลี่ยนครับนะ ก็ลงไว้ซื่อนี่นะครับ บ่มีหม่องลงครับ มืด เอาได้ไปไหนนี้ เอา ดึงไปของใหม่ โอ้โห ใกล้เบ็ดแล้วครับอีก2หลัง โอ้ยได้ปลาตะเพียนไป หนึ่งอีกนะครับ <laughs> เงียบกิ๊บเลย นี่ก็เงียบกิ๊บเลย ดึงเลยดึงใบ ปลาหน่อยดึง ถ้ามีเรือนะครับย้อน น้ำขอฟังนี่ได้ครับ แต่ขางฟังมันหกไปครับสั้นผมลงบ่ได้ครับ เสียดายปลาตะเพียนเนี่ย น่าเลย น่าเลย เรียบร้อย โอเค เก็บเบิดแล้วครับ ก็ได้ ปลา แต้มเดียวนะครับผมเป็นปลาไนนะครับ เฮ้ย หลุดไปได้ยังไงวะ มันบ่กลืนเบ็ดครับนั่นน่ะ แต่เบ็ดหลังนึงผมหายครับอยู่หั่นอยู่หม้องเรือเพิ่น หรือว่าเรือผมเรือเพิ่นของไปหรือเปล่า หลุด <laughs> โอเคนะครับแล้วนะก็ คลิปนี้ก็ได้ตัวเดียวแค่นั้นแหละครับผมก็ขอบคุณนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม นะที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับผม ที่พาไปหาอยู่หากินตั้งแต่ก็รอติดตามรับชมนะครับพอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ